สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับวันนี้เรามาพบกันเป็นคลิปแรกนะครับของเย็นวันนี้นะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับก็ร้านเราจะปิดเร็วหน่อยคือ สิบหกนาฬิกานะครับก็จะเปิดเท่ากันทุกวันก็คือ เก้านาฬิกานะครับวันนี้นะครับเรามาพบกันเป็นคลิปแรกนะนะครับตัวนี้จะเป็นล้อ Mazda Cx สาม ตัว Minor นะครับตัว Minor Change ก่อนเป็น ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับล้อตัวนี้จะเป็นลายก้านคู่นะครับล้อตัวนี้ได้รับความนิยมนะครับถ้าในล้อของ ซี เอ็กซ์ สาม ทั้งหมดนะครับหรือแม้กระทั่ง ซี เอ็กซ์ สามสิบ ก็ตามนะครับล้อตัวนี้อันดับหนึ่งนะครับคนถามหาเยอะจริงๆนะครับล้อตัวนี้นะครับถ้าเช็คราคาต่อวงคุณลูกค้าไปเบิกใหม่ที่ศูนย์นะครับวงละประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับฟังไม่ผิดนะวงละ หมื่นห้าพัน สี่วงก็ประมาณสัก หกหมื่น ยังไม่รวมยาง นะครับยางก็ตีไปเลยเส้นละหมื่นนะครับก็ประมาณแสนหนึ่งถ้าคุณอยากได้ใหม่ทั้งหมดนะครับมีงบไม่ว่ากันไปจัดได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่างบไม่ถึงแต่อยากได้ของดีในราคาไม่แพงถอดรถมามาซื้อกับเราได้ นะครับเราขายล้อแท้นะครับคุณภาพรับประกันนะครับมีหน้าร้านนะครับมีปัญหามาหาได้ทุกวันนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันครับมาดูหลังล้อนะ นะครับ ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับอย่างแรกเลยให้ดูตามาด้าก่อนนะครับต้องมี นะครับถ้าไม่มีเลิกคุยกันเลยนะครับมันมันไม่แท้แน่ๆนะครับแต่นี้มีเลยนะครับมีตามาด้านะ นะครับเป็นล้อขอบสิบแปด นะครับกว้างเจ็ด นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ห้าสิบ นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ห้าสิบนะ นะครับผมสวยงามนะครับชัดเจนนะ นะครับ ว่ากันด้วยสเปคกันบ้างนะครับตัวนี้สเปครูน็อต นะครับสเปครูน็อตนะอยู่ที่ห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม เพราะฉะนั้นคุณสามารถใส่กับรถ Mazda ห้ารูนะครับทุกคัน นะครับมีอะไรบ้างล่ะถ้าไล่กันก็จะมี Mazda สาม นะครับ ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ แปด ถ้าอนาคตมีมาเพิ่มห้ารูก็ใส่ได้เพราะว่า Mazda มีห้ารูระบบเดียว นะครับสนใจสอบถามมาได้นะนะครับยกชุดราคาไม่แพงเรามีตอนนี้แค่ชุดเดียวเท่านั้น นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับร้านเรามีสาขาเดียวนะครับไม่มีสาขาอื่นนะครับระวังโดนแอบอ้างนะนะครับร้านเราตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ